Hi Hi เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักแป๊บนะครับ <laughs>
Hi ขอ
โอเค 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 ให้ให้ให้เข้าห้องน้ำก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hi Hello Hello เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักแป๊บหนึ่งก่อน ก็อันนี้บุญเพิ่งเสร็จจากคอนเสิร์ตเลยครับผม ก็อยากมาไลฟ์ก่อน เพราะพรุ่งนี้เริ่มขายบัตรแล้วในวัน เริ่มขายบัตรพรุ่งนี้ตอนสิบโมงนะครับผม โอเค just a moment please ก็วันนี้นะครับผมจะมาไลฟ์อ่าเพราะเอ่อเรื่อง Bouncy บุญคอนเสิร์ตนะครับผมใช่ ขายบัตรพรุ่งนี้เวลาสิบโมงตรงนะครับผม คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียว พี่บุญมานานหรือยัง มาไม่ถึงสองนาทีเลย นี่
Hello
<laughs> อ่ะ
What's up boy?
เข้ามา แล้วผมทำไมเป็นงั้น
โอเค sorry นะ
อ่ะครับผม ก็อ่ะคนน่าจะเริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรามาตอนนี้เหรอ อ่าอ่าที่ถามมีคนถามเข้ามานะว่าซ้อมถึงไหนแล้ว ก็ตอนนี้นะพอผมก็เริ่มจัดตารางไอ้นี่แล้ว จัดตารางการซ้อมแล้วครับผม แล้วก็มีจัดเรื่องการเรียนร้องเพลง
ใช่ครับ
แล้วก็ performance ต่างๆใช่
ใช่ ใช่เรากำลังจะลงคิวซ้อมเพราะว่า
เอามาอีก
ซ้อมน่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราเชยโชว์เยอะมาก เราโชว์เยอะมาก
ใช่ใช่บอกเลยว่าโชว์แบบเยอะจริงๆ ที่ที่แบบให้ให้เปรมดูคือ เหมือนเหมือนไม่ได้เป็น guest อะที่ที่ชวนมากันอะคือเหมือนร่วมคอนเสิร์ตด้วยกันเลย ใช่ครับผมคือซ้อมเยอะมาก
ครับผม
เพลงเยอะมาก
ครับ
โชว์เยอะมาก
ครับผมใช่ฮะ
อืม ก็
อ่ะพี่บุญแอบแอบ spoil นิดนึงได้ไหมว่าโชว์มีอะไรบ้าง
อืม ได้เหรอ ก็
spoil นิดเดียว spoil แบบ
อ่าอ่าโอเคโอเค
นิดเดียวนิดเดียว
โชว์ที่จะมีก็อย่างที่ทุกคนเห็นในตัว pilot ตัว trailer เนาะก็จะมีแบบมีความเท่ มีความหล่อ ซึ่งหล่ออยู่แล้ว แล้วโอ้อะไร
นี่
แล้วก็จะมีแบบที่ทุกคนเห็นเป็น keyword หลักๆ คือจะเป็นรถแห่เนาะใช่ครับผมก็จะมาม่วนมาจอยกัน อยากให้ทุกคนอ่าอ่าพกแผ่นยาแก้ปวดมาด้วยนะครับผมยกพกยาหม่องมาด้วย
ใช่ครับ
<laughs> ขอรับรองเต้นยับแน่นอน จริงๆ เป็นทำไมสวยจังคะ
<laughs> พี่คอมเมนต์มีเรื่องเยอะโอ้โห
อ๋ออ๋ออ๋อพี่เป้เหมือนวินนี่มาก
เอาละครับน้องได้เจอน้องแล้วครับ
ได้เจอแล้ววันก่อนเจอแล้วยืนเทียบกันคือเหมือนมาก
ได้เจอแล้ว ใช่ครับแล้วก็เออเราต้องบอกก่อนว่าให้ทุกคนเตรียมยาดม
ยาดมคือยาดมเตรียมเสื่อมาด้วยก็ดีเพราะโชว์นานมาก
เตรียมแรงด้วย
เออที่สำคัญคือกินข้าวกันมาด้วยนะเป็นห่วงเพราะโชว์มันนานจริงไหนจะทั้งโชว์ทั้ง benefit อีกใช่ครับผมนี่นี่พี่มิกพี่มิกบอกตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าครูสอนเต้นมาแล้ว
คือโชว์เยอะจริงใช่ครับผม เดี๋ยวนะ Hello แฝดพี่วินนี่ ไม่เหมือนจริงอ่ะ
นะครับผมเป็นพี่ครับ
จอมันยาวแล้วนะ
โอเคฮะแล้วพี่บุญ นอกจากบอกให้แฟนคลับ เตรียมอะไรมาบ้างแล้วเราจะได้เห็นเซอร์ไพรส์
อืม
ในตัวพี่บุญอะไรบ้าง
โอ้โห เยอะคือหลายหลายคนอาจจะเคยเห็นในในการ part เต้นแบบ สามช่าแบบปกติไปแล้วเนาะแบบตาม feel ของเราแต่อันเนี้ยมันจะเป็น
อืม
สามช่าแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน
ครับผม
ใช่ครับผมคือสะบัดอะสะบัดแน่นอน
สะบัด สะบัดแน่นอนใช่ไหม
อืม
แต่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  วันนี้เราไม่ได้มา spoil แค่ให้ทุกคนเตรียมอะไรหรือเราจะเตรียมอะไรบ้างแต่เรามา spoil เรื่อง
อือหือ เรื่องอะไรอ่ะ
มีอีกมีอีก
อ่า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  guest นะ
เห็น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 ผมมาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่าแน่นอนว่ายังไง
นอกจากเปรมนะครับผม guest ก็ยังจะมีที่ประกาศไปแล้วเนาะก็มีพี่มุกวรณิตนะครับผมน้องจุงน้องสตางค์แล้วก็น้องฟอร์ดแล้วก็มีแซมมี่นะครับผมใช่คือแต่ละคนคือเราคัด
ครับ ครับ ครับผม
type ในการร้องแบบสามช่ามาแล้วแน่นอน
อย่าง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 พี่มุกนี่ได้ใช่ไหม
คือ โอ้โหวัน outing คือ research มาแล้วเรียบร้อย
คือคุยคุยกับพี่มุกอะเหมือนแบบว่าพี่มุกแบบว่าเต้นไม่เป็นร้องเพลงอะไรแบบอย่างนี้ไม่เป็นแต่ว่าเต้นได้ใช่ไหม
อืม โอ้อืมอืม ไม่จริงอ่ะมัน โอ้เต้นได้วันนั้น outing ก็คือพยายามเก็บอยู่ว่าใครใครที่แบบเต้นสะบัด
อ๋อพยายามเก็บอยู่
ใช่เอามาอ
โอ้โห
ี
ได้อยู่ฮะ
ก โอเค
เออ
ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้คืออยากอยากมาไลฟ์เพื่อเชิญชวนทุกคนนะครับผมโอ้จี
ใช่ครับ
เอ็ม เอ็ม ที วี จอยมาเนี่ย
อ่าพูดอะไรต้องพูดระวังนะ
ครับ อืมขอบคุณนะครับผมขอบคุณก็ฝากคอนเสิร์ตไว้นี้ขอคอนเสิร์ตบอสซี่บุญไว้ด้วยนะครับผมซึ่งจะกดบัตรในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์เสาร์เสาร์
ทุกคนจับจ้อง ครับ พรุ่งนี้ เป็น เสาร์ครับ
อ่าเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์เวลาสิบโมงประเทศไทยฮะ
ถูกต้องครับผมสิบโมงตรงเนาะก็อยากให้ทุกคนมา standby รอไว้ก่อนสักประมาณเก้าโมงเพราะเก้าโมงมันจะ
สามารถจองคิวได้
อ่าใช่มันจะมีเริ่มการต่อคิว
ครับ
พอว่าถ้าเราต่อคิวไปเนี่ย โอกาสที่มันจะพลาดบัตรมันน้อยมาก
ใช่ครับ
ที่สำคัญคือโอกาสที่เว็บมันจะล่มมันน้อย
ใช่
ใช่เลยอยากให้ทุกคนเข้ามาต่อคิวไว้ก่อนที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับผมใช่
ครับผมใช่แล้วฮะ
ส่วนใครใครใครก็ตามนะครับผมที่ยังไม่รู้แล้วทำไมมันโดดดีลงทำไมนี่ตรงนี้
ผมเสยผม
โอเคใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าคอนเสิร์ต Bouncy บุญเนี่ยมันจะจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่นะครับผมจัดขึ้นในวันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับผมใช่ที่ Thunder Dome เมืองทองธานีนั่นเอง
ครับผม
ใช่ก็จะมีบัตรหลาย tier นะครับผมอย่างที่ทุกคนดูกันสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ จี เอ็ม เอ็ม ทีวีเลยถูกต้องครับทุกแพลตฟอร์ม
ทีวี ทุกแพลตฟอร์ม ครับผม
ครับผมแล้วก็
ใช่
สำหรับใครที่แบบ ไม่อยากให้กดดันตัวเองเนาะเรื่องแบบเอ้ยจะต้องได้บัตรนี้บัตรนี้บัตรนี้เนาะถ้ามันต้องเดือดร้อนตัวเองอะไม่เป็นไรคือนอกเหนือจากการที่จะมาเจอบุญได้ก็ยังมี live streaming ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ทาง live streaming เนาะก็จะเป็นอ่า
อืม
live streaming ที ที เอ็ม นั่นเอง
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็ถึงอยู่อีกซีกโลกหนึ่งเราก็เจอกันได้ครับ
ใช่ครับอ่ะพี่กวางพี่ก่วางออกไปค่ะ
ใช ไปค่ะพี่กวางพี่กวางต้องไปอยู่แล้วค่ะเนาะ
ครับผมแล้วก็วันกดบัตรนะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยกันที่บุญคอนเสิร์ตแฮชแท็กนะฮะ
อ่ะแฮชแท็กแฮชแท็ก
บุญคอนเสิร์ตนะฮะ
ใช่ครับผมก็จะเข้าพยายามเข้าไปส่องเนาะครับผม
พี่บุญอ่านอยู่แล้ว
เออ
ใช่จะได้แบบว่าให้พี่บุญแบบว่าได้อ่านข้อความของแฟนๆทุกคนด้วย
คือตื่นเต้นนะตื่นเต้นว่าแบบ
เออร้องไห้เออไม่เรา
ไม่ไม่ร้องแล้วร้องมาเยอะแล้ว
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงเพราะมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเราเนาะที่จริงอะคอนเสิร์ตนี้มันมีการวางแผนมานานมากแล้วประมาณเป็นปีแล้วล่ะเป็นปีแล้วแล้วเราจองจัดสถานที่ไปแล้วเรียบร้อยเราไม่อยากปล่อยให้มันแบบเสียดายไปเปล่าๆเนาะ
เป็นปีแล้วมั้งใช่ไหม ครับ ใช่ครับ
ใช่ก็เลยอยากจัดขึ้นมาใช่แล้วทางพี่ถา จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็เลยแบบโอ๊ยกรุณามากที่แบบสานต่อให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่เพราะว่า
ใช่ครับผม
เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่ จี เอ็ม ในช่วงเวลานี้พอดีนะ
ถูกต้องใช่
ใช่ครับผมก็
เดือนกว่าได้ไหมเออ ตั้งแต่สงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์
ใช่ครับผม
ครับผม
ก็ตื่นเต้นแทนตื่นเต้นแทน <laughs> ตื่นเต้นแทนว่าซ่าน ได้ข่าวว่าอยู่ที่เดียวกันนี่ น่ารักมากตื่นตื่น
อ่า
บุญ Official พิมพ์คำว่าตื่นมาอย่างเดียวนะฮะยังไม่มีคำว่าเต้นส่วนคำว่าเต้นนะรอในงานนะเดี๋ยวไปเจอกัน Hello from Germany ตื่นเต้นสุดๆตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เอกไม่เอกตื่นตื่นตื่นมันไม่โทรตื่นตื่น
ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมที่
ใช่ครับผม
อยากเข้ามาดูกันเพราะว่าบัตรเราก็มีหลายราคานะอย่างที่พี่บุญบอกว่าสนับสนุนพี่บุญได้แบบไม่ว่าจะแบบไหนแบบอยู่ไกลก็สามารถซื้อ
อืม ใช่
live streaming ได้
ใช่ ส่วนใครที่แบบถ้าต้องเดือดร้อนตัวเอง ถ้าต้องไปยืมเงินคนอื่นมา ถ้าต้องแบบเดือดร้อนตัวเองอดข้าวอดอะไรเงี้ย ไม่เป็นไร คือดูเราผ่านหน้าจอได้แบบทาง Twitter ทางอะไรทาง X ทาง I ไอ จี ก็ได้ครับผม
ครับผม
ติดเรียนอะเนี่ยไปเรียน อนาคตหนูสำคัญกว่า เชื่อพี่ พี่อยู่ตรงนี้อีกนาน ยันแก่อะ
ครับ เพราะพี่ก็ไม่มีอนาคตเหมือนกัน
เพราะเอ้า ว่าไปโพดโพด
เออครับยังไงก็ฝากฝากด้วยเพราะว่า
มีมีมี ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตที่แบบถ้าดูจากสเกลหรือ scope ของงานของพี่บุญนะค่อนข้างที่
ใหญ่สุดใหญ่สุดในชีวิตแล้ว
ใหญ่มากๆใหญ่ตั้งแต่เคยทำมาเลยใช่ยังไงก็
ใหญ่สุดในชีวิตแล้ว
ฝากสนับสนุนพี่บุญด้วยนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบว่าเป็น ของพี่บุญนะก็ฝากแฟนๆทุกคนสนับสนุนพี่บุญด้วยนะฮะ
อืม ใช่ครับผม ส่วนจะเห็นเปรมไปทำอะไรในนั้นนะก
ใช่ มีแน่นอนเพราะว่าผมโอ้โหมานั่งพูดคุยกันเรื่องขนาดนี้ไม่ไปคงไม่ได้
็ <laughs> เขาประกาศแล้วอ้วน
เออประเออเห็นแล้วประกาศแล้วใช่ไหมฮะว่าผมไปเป็น
ใช่ครับผม
guest คนพิเศษ
คือไม่น้อยแน่นอน คือเยอะทุกคนคือเอาง่ายๆว่าอย่างที่เราบอกแทบจะไม่ใช่ guest แล้วนะฮะแทบจะมาโชว์ร่วมแล้ว <laughs> คือสังขารเราไม่เที่ยงอะเนาะเราก็ต้องให้คนอื่นช่วยแบกสังขารเราหน่อยเพราะเหนื่อยแล้ว
ครับผม
แต่ก็รับรองว่าทำเต็มที่ที่สุดแน่นอนเนาะทุกทุกอย่างที่เราโชว์ไป
อืม
ใช่ครับผม
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ก็
ตอนนี้มีแฟนๆจาก inter fan เต็มเลยพี่บุญ
เยอะเยอะมาก
speak English
Oh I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  speak can speak a little bit but but I I will try my best okay
with with your fan นี่ โอ เค yeah it's very good yeah
okay yeah ก็ช่วงนี้พยายามจะฝึกภาษาอังกฤษอยู่เนาะ
ครับผม
ใช่ครับผมก็อ๋อ hello from Poland อ๋อ okay thank you for uh for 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 support in everything thank you thank you thank you so much
ครับผม
uh if you want to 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 to
to
to go to My concert ถูกไหม
อ่า yes you can you can buy
อ่าอ่า you you can buy the ticket uh
on Thai ticket
on ten Thai Ticket Major
yes
เวลา
uh ten
ten a m a m ใช่ไหม
ten o'clock yes
after morning yeah ten o'clock นะครับผม เห็นไหมล่ะ <laughs> ภาภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากขอบคุณครับคุณครูเปรมฮะ
very good ใช่ครับ ผมก็งูปลาปลาเหมือนกัน ครับ very good
Oh, thank you so much
ครับผม
yes พยพยายามจะพูดให้เยอะที่สุดนะครับ Can you please speak English เอาพูดหมดแล้วฮะ You so young no เดี๋ยวบ้านเกียมยานวดไม่ค่ะคือต้องหมอนวดแผนไทยคือเข้าเลย คือลงหลังเวทีคือดัดหลังกันได้เลยครับ ไม่เป็นไร
<laughs>
คุณพูดได้ไหมมาฮาโกกายโยอ๋อมาฮาโกกายโยอ๋อมีบราซิลมาด้วย Xin chào บราซิล
มี มีซินเจ้าด้วยทักทายแฟนแฟนแฟนเวียดนามมาเยอะนะ
เฮ้ยเออใช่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 
พี่บุญชักชวนแฟนเวียดนามหน่อย
ใช่ครับผมก็ xin chào นะครับผมสามารถอ่ามาหาเราได้เนาะก็ไม่ไกลไม่ไกลกัน
ใช่ใช่ รวมถึงฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
ใช่หรือ หรือจะมาจากบราซิลก็ได้นะครับผม <laughs> ได้เลยได้เลยมาหาได้ทั่วโลกนะครับผมใช่หรือจะดูทาง
อ่า ครับผม
live streaming ก็ได้อ๋อมี Chinese fan ด้วยใช่ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้วนขยับ
ไม่ของของพี่ไงของพี่ไงไอ้ผมแบบว่าเสริมเสริมให้
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันจอมันกระดก
อ่ะปล่อยมันไปพี่
นะครับผม 你好你好บราซิล
ตามสัจธรรม
for meeting you thank you marry me
เอ่ออย่าดมเตรียมแล้วกดบัตรทันไหมก่อนอ่ะก็มีมีหลายคนนะถามผมว่าอวยพรให้พี่บุญก็ไอ้ยอวยพรให้กดบัตรพี่บุญทันหน่อย
<laughs> แต่ดอน กดทานกดทาน กดได้จริง ๆ คือมันไม่ได้ยากคือที่นั่งมันเยอะจริง ๆ คือเอาจริงๆอะเราไม่ได้หวังให้มันจะต้องหมดหรอกครับผมเพราะเรารู้อยู่แล้วมันมันมันยากมันเป็นไปไม่ได้หรอก เราแค่หวังให้ทุกคนอะมาสนุกมาจอยกับเรา ใช่เพราะเราเตรียมโชว์ไว้เยอะจริง ๆ แล้วแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าแบบเอ้ย เราเป็นยังไงบ้าง
อืม
ทำไมหน้าบวยแค่ครึ่งเดียว <laughs> อะไรคือหน้าบวยอะ
ไม่รู้
<laughs> You're the best thank you ขึ้นมาทำงานที่กทมแล้วนะไว้ไปหานะคิดถึงนะ
อ่า
อ่า วันที่สิบสามมีเอ้ยกรกฎานะผม ถ้าคิดถึงก็มาหาได้นะ <laughs> Hello from Indonesia How was your day How was your day วันนี้เป็นไงบ้างเหรอ How was
Very good
Yeah I'm I'm good I'm not shy Yes
not bad
Yeah not bad not bad His English is so adorable
เขาว่าน่ารักกันภาษาอังกฤษงูปลา
น่ารัก Please small Please small I take on pic เขาจะถ่ายรูปอ้วน
อ่ะ
<laughs> I'm from Malaysia I love you บุญเปรม เปรม speak English How are you
not bad
<laughs> But not good <laughs>
but not good.
I'm sorry we didn't meet Oh it's okay it's okay You don't worry Love from the U S A Whoa Love you บุญเปรม นอนไม่หลับแล้วเนี่ยตื่นเต้นโอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นหรอกกดได้กดได้คืออยู่มุมไหนอะเห็นหมดอยู่แล้ว
อืม
เราจะพยายามถ้าเกิดทำได้เราพยายามสัญจรไปเจอทุกคนแน่นอน
ใช่ฮะไงก็ฝากทุกคนติดตามช่องทางของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ไว้ก่อนนะเพราะว่า
ใช่ครับผม
เราก็น่าจะมีเรื่อง spoil ของโชว์พี่บุญมาเรื่อยๆรวมถึง
อีกเยอะอีกเยอะมาเรื่อยๆเลย
account ของพี่บุญด้วยทั้ง ไอ จี ทั้ง Twitter นะ
ใช่ครับผมส่วนพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากพูดเนาะสามารถเข้าไปในแท็กบุญคอนเสิร์ตได้บุญจะเข้าไปส่องเลยตั้งแต่เช้าเลยครับ
แต่พรุ่งนี้พี่บุญตื่นมา standby ตอนตีห้ามาเช็คดู
ใช่ ให้พักผ่อนก่อน <laughs> ขอพักผ่อนหน่อยวันนี้ก็เพิ่งจบ fan meet ไปเนาะ fan meet สุดท้ายของเชือกป่าน
ใช่ตอนนี้เราอยู่ฮ่องกงนะ
ใช่ครับอยู่ฮ่องกงก็ อืม เป็นความทรงจำดีๆเนาะวันนี้ก็เป็นความทรงจำดีๆอย่างหนึ่งในชีวิตของบุญเหมือนกัน ก็อยากให้ทุกคนมาสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกันเนาะ Love from Cambodia นะจ๊ะ <laughs> Love from India โอ้ around the world สุดๆ เปรมบุญ it's okay เปรม look at จีมิน เฮ้ยจีมิน
ไม่ใช่
จีมินแมนบอ
บอเมน
บอแมน
บอเมน
<laughs> you should have to enjoy it. Love from Andaman and Nicobar Island โอ้ Nicobar เหรอเออเคยได้ยินชื่ออยู่ Sawa Alive Sawa สักวันหนึ่งฉันอยากเจอพวกเขา yeah I can to go meet you I'm very okay เพื่อนสาวฉันต้องการแต่งงานกับเพรมบุญ <laughs> เดี๋ยวนะจะแต่งสองคนเลยเหรอ Is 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 okay to ship บุญเพิร์ดฮึน้องเพิร์ดน้องเพิร์ดน้องเพิร์ดก็ชิมอน น้องเพิร์ดต้องพูดกับชิมอนสิ We excited to Project Vampire yes
บุญทวนเขาอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามีแฟนคลับที่เพิ่งผมดูมีแฟนคลับที่เพิ่งเข้ามาใหม่
เอาโอเคโอเค อ๋อมีมาแบบนึงเข้ามาเนาะก็อ่าวันนี้มาไลฟ์นะครับผมเนื่องในอ่า Bouncy บุญคอนเสิร์ตนะครับผมใช่
เบลซี่
Bouncy แปลว่าเต้นแบบแปลว่าแบบ
เบล
bounce เป็นการ bounce เหมือนการเต้นนั่นเองก็คือพรุ่งนี้นะครับผมเวลา สิบโมงตรงนะครับผมสามารถกดบัตร
ครับ
Bouncy บุญคอนเสิร์ตได้นะครับผมที่ได้ที่ Thai Ticket Major ใช่ครับผมส่วนใครที่ไม่สะดวกจะเดินทางมาหาเรา
เมเจอร์
สามารถกดบัตรได้ที่ไทยอ่า ที ที เอ็ม Live Streaming นะครับผม
ครับผม
ซีรีส์บุญ on เดือนไหนอ่าคาดว่าน่าจะได้ดูประมาณเดือน เอ้ย ปีหน้าเนาะ In English please. Okay okay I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  will try เนาะก็เอ่อ if you want to see me in uh, Bouncy บุญ concert นะครับผม you can buy the ticket on Thai Ticket Major นะครับผม เอ้ยเอ่อต้องใช้ in ปะถ้าเวลา
อืมออนครับ
on on ten o'clock yes you can buy. Let's play low Roblox Roblox คืออะไรอ่ะ Salam I want to play พี่ No I want play พี่ Come visit Philippines and try some delicious food. <laughs> Okay okay Chinese fan have a surprise for you. We prepare for a long time. Please looking forward. It's okay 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 โอเค จะตั้งตารอนะครับ Speak Español. Hola Hola
อืม
Abriga ดู โอเค I will buy เฮ้ย วิน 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 วินมัว คิดถึงนะ วิน วิน Can you say guten Tag to me? Guten ฉันไปหาคุณให้ได้เพื่อมอบยานวด <laughs> โอเคฮะ โอเค โอเค ก็ you can buy ticket to his concert. Yes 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 ก็สามารถช่วยกันทำมาหากินได้นะครับผม Did you will coming Singapore? อืม I hope someday. I hope someday I want to go to Singapore too. Brazil here, please say hi for us. Hi, Brazil fan. Obrigado.
อาบริกาดู
Olá. Olá, olá. Te amo. สวัสดีครับพี่อยู่ด้วยกันเหรอ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นภาพตัดต่อ อันนี้เราที่จริงเป็นซิมมาจากไทยนะครับผม
ใช่ครับผม
อืมอันนี้เป็นภาพตัดต่อล้วนๆเลย <laughs> พรำก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย พร้อมพร้อมหรือเปล่าซีมี ขอกำลังใจในการเรียนหน่อยค่ะ เอ่อ ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกอย่างที่หนูทำนะครับผม ถ้าติดเรียนติดงานต้องอ่านหนังสือสอบ แปลหนังสือสอบก่อนครับผม อย่าเพิ่งดูเนาะ เด็กๆต้องสอบโอเน็ตนี่ใช่ไหมก็ตั้งใจเรียนเนาะ อนาคตสำคัญต่อหนูเนาะ พี่ยังอยู่อีกนาน อืม เป็นเด็กเรียน เป็นเด็กที่ดีกับพ่อแม่ เป็นเด็กเรียนไม่ใช่ เป็นเด็กที่ดีกับพ่อแม่เนาะ
เด็กเรียน
ใครที่ได้เกรดเอามาอวดเราได้ เรามีของให้ด้วยแหละ อืม เปรม show your face adorable face please เอาแบบน่ารักที่สุดในโลก อ๋อ น่ารักอยู่แล้วขอโทษที Please come to Japan again. Sure. ありがとうございます You can come to uh, to meet me in concert นะ どうぞ In our country เปรม me loves โอ้เหรอ งานคอนพี่บุญพี่บุญต้องเตรียมยานวด แฟนๆ ต้องเตรียมยาดมไหมคะ แน่นอนครับ คือเตรียมมาให้บุญนี่แหละฮะ บราซิลรักคุณ What behind you, Jimin? <laughs> Bro, it's my first time to see you. Love, I love it. Oh, thank you. Hola, ciao.
ชอ
Ciao. Te amo.
หนู
Ciao แปลว่าบ๊ายบายปะ Ciao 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 แปลว่า ciao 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 หนูได้ไปไหมครับพี่บุญเออถ้าอืม
คืออะไรนะ
บอกไงดีเออถ้าถ้าหนูถ้าถ้าหนูซื้อบัตรก็หนูก็จะได้ไปค่ะ
หนูได้ไปไหม
ใช่ฮะ แต่ถ้าหนูไม่ซื้อบัตรก็หนูก็สามารถดูพี่ได้ที่ทาง X เหมือนกันก็สามารถติดตามรายละเอียดได้เนาะทำไมเปรมเงียบจัง คือไม่ไม่อันนี้มันคือ
ไม่คือ คอนเสิร์ตพี่บุญ
ใช่ใช่ใช่คือเปรมอ่ะเปรมอยากมาไลฟ์แบบช่วยด้วย
ใช่
ใช่ครับผม
อ่าก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วย
ใช่คือเอาจริงๆอ่ะวันนี้เราเอ่ออ่อมซิกเลกันพอสมควร
ที่บัตรคุณ ออมแปลว่าอะไร
<laughs> อ่าแบบอ่อมอ่ะอ่อม
เผื่อแฟนคลับไม่รู้
เขาเรียกว่าอ่อมแบบเหนื่อยเหรอ แต่จริงๆก็ไม่เหนื่อยหรอกสนุกใช่ครับผม Miss you both. Te amo. I want to pinch your cheek นะ Please say Myanmar fans long time no see นะ I miss you so much. Good morning. I love you Brazil please. I love you. Te amo. Call me my name please. Aruna Nilam เหรอเนลัมบุญ Would you give us เปม No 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 สีผมของฉันตอนนี้เหมือนคุณเลย อ๋อ look similar เหรอ วันนี้เปรมหน้าสวยจัง
มีฟิลเตอร์ครับผม
<laughs> Los amo โอเค Jadi สละซาคาลังอุดามานิลิมาเปรมบิโม My name Hela Hela โอเค Te amo อยากให้บุญมาชนจัง ที่จริงพี่ก็ไปนะ พี่แค่ไปลงเฉยๆพี่ไปมาบ่อยอยู่ครับไต้หวัน no ไต้หวัน fans you are handsome thank you call me Tia ก็ hello อินโดนีเซียแฟนอยู่ที่ลาวโอ้โอเค
โอ้มาจากหลายประเทศเลย
อืมไม่ไม่หลายประเทศก็ขอบคุณจริงๆเนาะขอบคุณจริงๆที่ support พวกเราเสมอมานะครับผมก็ฝาก support Bloxy บุญคอนเสิร์ตด้วยนะครับผมกดบัตรในวันพรุ่งนี้เนาะเวลา
ครับ
สิบโมงตรง
สิบโมงประเทศไทย
ใช่ครับผมเวลาประเทศไทยก็สามารถเข้ามาต่อคิวก่อนได้เวลา เก้าโมงนะครับผม
ครับ
ใช่ครับผม Xin chào ก็วันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไปเตรียมร่างกายก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวต้องมีฟิตร่างกาย
พรุ่งนี้พี่บุญจะตื่นตีตีห้าใช่ไหม
ใช่เพื่อจะมาดูทุกคนนะครับผม ก็วันนี้เราเพิ่งโชว์เสร็จ fan meeting ครั้งสุดท้ายของเชือกป่านนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆที่ support พวกเราเสมอมานะครับผมกิง မင်္ဂလာပါ นะครับผมชาว te amo te amo นะครับผม obrigado ありがとうございます 감사합니다 ครับผมก็ขอบคุณจริงขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ครับผม ฝากคอนเสิร์ต พี่บุญด้วยนะครับผม
bye bye ครับผมฝาก Bloxy บุญคอนเสิร์ตด้วยนะครับบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายนะครับ
มัวมัวอะไรแล้วมัว
มัว
มัวเร็ว
มัว
มัว bye bye.